ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันใน map Tower of Hell Pet นะครับ Tower of Pet ต่างหาก โอเคแล้วทำไมมันต้องเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยดูสิโอ้สองตัวนี้น่าเกลียดใช้ได้เลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคเรามาเริ่มกันเลยเงี้ยวเฮ้ยอันนี้กระโดดสูงนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ ปิดปิดโอเคปิด โอเคเมื่อตะกี้คงอาจจะไม่ได้ยินนะครับอ๋อเรียบร้อยอาจจะไม่ได้ยินก็ได้ โอเคมาเล่นตอนต่อนะครับจึ๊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 บโอเคตึ๊บตึ๊บด่านนี้คงจะไม่มีประโยชน์อะไรมากซึ่งเสียงของผมก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะเพราะซึมมาจากการที่ผมโดนแฮ็กตังตั้งแต่20,000กว่าบาทในเกมอะจนผมลดไปเจ็บใจนี่มันเจ็บใจแล้วใจตึ๊ดโอเคทำไงต่อ มันมีขึ้นสองทางเหรอว้าวเจ็บแฮะขึ้นทางนี้ดีกว่าน่าจะเออคืออะไรอะยังไงอ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นกลหลอกนะครับท่านผู้ชมนั่นน่ะถ้าเราเดินไปตรงนู้นควรทำแบบนี้นะห้ามไปทำตรงนู้นเนาะเพื่อนใช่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 ยึบโอเคต่อกันเฮ้ยสูงไหมเนี่ยว้าวสุดยอดไปเลยฉันขึ้นแบบนี้ก็ได้โกงๆเอาเลยโกงเอาเฮ้ยเกมดีมฮะชึบโอเคขึ้นมาชึบชึบปึ๊บชึบปึ๊บปึ๊บชึบชึบชึบด่านนี้จะแถมที่กระโดดสูงให้ด้วยเออฮึบเห็นไหมนี่มันกำลังจะแฮกกระโดดของฉันสินะ <laughs> เฮ้ไปไหนก็มีแต่ซากศพทั้งนั้นเฮ้ยชึบยืบอ่ะชึบโอ้ว้าวขึ้นไปดีกว่าโหแต่ละด่านนี่ก็แต่ถ้าโดนไปหนึ่งทีจะเป็นยังไงอ๋อไม่ตายใช่ไหมโอ้โหนี่มันด่านสไตล์เดิมชัดๆเลยโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะตายแล้วเว้ยเออด่านนี้โอ้นี่ไปได้ไหมเราต้องทดลองก่อนโอเครู้สึกด่านนี้จะยากเลยโอ้โหเอากดกดกดโอเคได้สักทีเฮ้ยมีมุมตลกเลยโอเคนะครับท่านผู้ชมผมเสียงไมค์แล้วนะครับมันขึ้นยังไงอ๋อมันต้องแค่นี้ใช่ไหมสตรีมเฮ้ยด่านนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยไปละจุ๊บจุ๊บใจจื๊บจ้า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 เดี๋ยวจึ๊บโอเคเรียบร้อยไปกัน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 ต่อไปกันไปกันไว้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 อย่าอย่า no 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 อย่าเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วพระเจ้าสั่งให้มันตายใช่ไหมเนี่ยไว้ไว้ไว้สลดอีกแล้วอุ้ยยังไงอะเอ้ามันก็แค่ทำภาพหมุนๆเนี่ยนะโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอเคไปต่อไปต่อไปต่อยุบเดินไปเดินไปเดินไปรีบเลยรีบเลยจึ๊บไปเลย ตึ๊บ ยุบรู้สึกว่าด่านนี้ผมจะขึ้นมาตอนสีชมพูได้แล้วนะครับชมพูขาวใช่ไหม <laughs> ชมพูขาวนี่เหมาะกันเหมาะนะเนี่ย ไปเดินไปต่อ ไปต่อไม่ได้ใช่ดีเลย <laughs> จังมัน อะไร จึ๊บจึ๊บไว้อย่าตกเมื่อกี้เกือบตกแล้ว โอ้โห จึ๊บโอเคมาแล้วมาแล้วไปไปไป อันนี้ยากนะเนี่ยอันนี้ยากอ้าว เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บไปซะแล้วโอเค ง่ายแฮะ ง่ายแฮะเฮ้ยง่าย ง่ายง่าย easy easy คนดูอาจจะน้อยก็ได้ จึ๊บไปกันเดินไปต่อไปต่อไปต่อ จึ๊บเดินไปเดินไปยูโอ้โห ให้เดินแค่ตรงกลางใช่ไหมโอเคเรื่องจิ๊บจิ๊บ จึ๊บ เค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 ไม่เป็นไรจุ๊บโอเค ขึ้นกระโดดขึ้น โอ้โห ขึ้นทีเดียวนี่ โอเคนะครับปรับเสียงทำไงเนี่ยเดินไปต่อไปต่อโอ้โห นี่มันได้เหรอเนี่ยเฮ้ย มันขึ้นเนินขึ้นเนิน ขึ้นเนินขึ้นเนินรู้วิธีการขึ้นเนินอยู่ โอเคจึ๊บหาจึ๊บหาจึ๊บหาจึ๊บโอเค easy <laughs> ของง่ายๆแบบนี้ใครเขาทำได้เฮ้ย จึ๊บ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  banana ง่าย easy easy ไปกันต่อไปกันต่อจึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ๋ออยู่ในเนี่ย โอเคไปต่ออันนี้เส้นยาวๆเลย ไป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 ยาวๆไปยาวๆโอ้อันนี้มันวงกลมนี่นะ มันจะยากจากเย็น ยากโอเคขึ้นไปได้แล้ว ได้ easy นะเนี่ย จึ๊บตึ๊บเอ้ย ไม่นะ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  โอเคนะคะท่านผู้ชมรู้สึกด่านนี่มันหัวล้านเฮ้ยมันตกมาตั้งแต่ด่านแรกมันคุ้มไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบัตรไหนด้วยนะครับบาย